สามเทคนิคกับการสัมภาษณ์งานผ่านทางโทรศัพท์มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่จะถึงเวลาสัมภาษณ์งานนะคะ ถ้าหากว่าทางบริษัทเนี่ยนัดคุณสัมภาษณ์งานผ่านทางโทรศัพท์ เราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือคุณสามารถพกเรซูเม่ติดตัวไว้ได้ค่ะ เพราะเวลาที่คุณนะคะสัมภาษณ์งานผ่านทางโทรศัพท์ ยังไงแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยมีเรซูเม่ติดตัวอยู่นะคะ หรือว่าดูข้อมูลในเรซูเม่อยู่ เพราะว่ายังไงเขาก็ไม่เห็นหน้าคุณหรอกจริงปะแต่ถ้าสมมติว่าในบางกรณีที่ทางบริษัทนะคะต้องการสัมภาษณ์งานคุณผ่านทาง Zoom Call นะคะ ซึ่งก็จะเห็นหน้าคุณใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถพกเรซูเม่ติดตัวเพื่อดูชำเลืองดูข้อมูลได้นะคะ อาจจะไว้ตรงข้างๆคอมพิวเตอร์เพื่อชำเลืองดูข้อมูลได้ แต่เวลาที่ตอบนะคะ เราต้องตอบให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด อย่าท่องไปเด็ดขาดค่ะ และเทคนิคที่สองค่ะ ก็คือเตรียมตัวเพื่อตอบคำถามเกี่ยวกับประวัติการทำงานของคุณ และก็ลักษณะงานของคุณทั้งงานเก่าแล้วก็งานปัจจุบันค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเงินเดือนด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าทาง เอช อาร์ นะคะ หรือว่าทางบริษัทเนี่ย เขาต้องการอยากรู้ข้อมูลเบื้องต้นของคุณก่อน ก่อนที่จะนัดสัมภาษณ์แบบเจอตัวค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ว่าคุณมีคุณสมบัติตรงตามที่เขาต้องการหรือเปล่า และเทคนิคที่สามค่ะ ก็คือการตั้งคำถามเพื่อถามเขากลับค่ะ เราจะต้องไม่เป็นฝ่ายที่ตอบคำถามเขาอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราจะต้องตั้งคำถามเพื่อถามเขากลับด้วยค่ะ แล้วคำถามที่เราถามเขากลับนะคะ จะต้องเป็นคำถามที่เป็นประโยชน์ และเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งงานที่คุณจะไปสมัคร คุณจะได้รู้ว่าตำแหน่งงานเนี่ยเหมาะกับคุณจริงๆหรือเปล่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนอย่าลืมเอาเทคนิคดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ และถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าส่งเรซูเม่ไปหลายที่แล้ว แต่ว่ายังไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์งานสักที คุณทักแชทมาหาพี่แอนนี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงานพี่แอนนี่จะทำให้เรซูเม่ของคุณดูโดดเด่นได้ค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page ให้พี่แอนนี่ด้วยนะคะ